นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาภายในพรรคประชาธิปัตย์กรณีนายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศในหลายคดีเนื่องจากมีผู้เสียหายหลายรายว่าเรื่องภายในพรรคต้องถามฝ่ายบริหารพรรคไม่ขอไปก้าวล่วงและคิดว่าปัญหาภายในพรรคการเมืองเป็นเรื่องที่มีได้เสมอแต่มีน้อยที่สุดจะดีกว่า ทั้งนี้พรรคประกอบไปด้วยคนก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีปัญหาอยู่บ้างไม่มากก็น้อยจึงเป็นหน้าที่กรรมการบริหารพรรคต้องดูแลรับผิดชอบเพราะเป็นเรื่องที่กระทบต่อชื่อเสียงของพรรคและกระทบต่อความรู้สึกของผู้สนับสนุนเรื่องนี้จึงจำเป็นที่กรรมการบริหารพรรคต้องชี้แจงเพราะหลายเรื่องบางทีการไม่ชี้แจงจะยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยส่วนตัวไม่มีบทบาทในการเข้าไปแทรกแซงหรือตัดสินใจอะไรแต่ก็ให้คำแนะนำว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เมื่อมามีปัญหาเกิดขึ้นในพรรคก็พยายามยึดหลักไว้ว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่ยึดเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและความถูกต้องเป็นหลักต้องยึดหลักนี้ไว้และเมื่อมีอะไรต้องพยายามหาโอกาสชี้แจงเพราะหลายเรื่องผมดูแล้วมีความเข้าใจผิดจากผู้จัดรายการในโทรทัศน์บางทีก็ไม่ค่อยตรงนักดังนั้นถ้ามีโอกาสก็อยากให้พรรคชี้แจง ส่วนกังวลหรือไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อภาพรวมของพรรคนายชวนกล่าวว่าไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่กระทบเวลาคนพูดเรื่องดีก็กระทบในทางที่ดีพอเรื่องที่ไม่ปกติก็กระทบในทางลบแต่ก็เชื่อหลักอันหนึ่งว่าพรรคประชาธิปัตย์ยึดความถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือกฎหมายขอให้มั่นใจว่าพรรคยึดหลักนี้มาตลอดจนกระทั่งเคยมีคำหนึ่งตอนที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรีว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันหมดได้แต่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันซึ่งความจริงเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญมากในระบอบประชาธิปไตยแบบของเราถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ประชาธิปไตยก็ไปไม่รอดถ้าไปได้ก็ติดลมลุ่มๆดอนๆดังนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเป็นเรื่องสำคัญถูกหรือผิดต้องว่าไปตามนั้น ส่วนที่มีการเรียกร้องถึงขั้นให้กรรมการบริหารพรรคแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกทั้งคณะนั้นนายชวนกล่าวว่ากรณีใดที่เกี่ยวกับการบริหารพรรคก็ต้องไปสอบถามกรรมการบริหารพรรคส่วนตามข้อบังคับพรรคแล้วเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมสามารถย้อนตรวจสอบกลับไปได้หรือไม่แม้เขาจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคแล้วนายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องถามกรรมการบริหารพรรคแต่ตามข้อบังคับพรรคมีอยู่แล้วเพราะพรรคประชาธิปัตย์ถือเป็นพรรคที่ยึดหลักนี้อยู่แล้วเราจะเห็นว่าเมื่อเวลามีรัฐมนตรีถูกร้องเรียนทั้งที่ไม่จริงแต่มีการกล่าวหาเข้ามาทางพรรคก็ต้องพิจารณาเช่นให้ออกไปก่อนและสอบภายหลังปรากฏว่าไม่มีความผิดตนคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติเรื่องนี้ตลอดมาผมอยากเรียนว่าท่านศุภชัยพานิชภักดิ์และครอบครัวก็ดีถึงแม้ท่านศุภชัยจะเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ตามแต่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพลที่จะไปกลั่นแกล้งหรือทำอะไรให้บ้านเมืองผิดปกติผมรู้จักท่านมาผมเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรี ท่านศุภชัยก็ไม่เคยมีปัญหาในทางที่ผิดหรือใช้อิทธิพลใดๆก็ตาม ไม่มี พวกเรามั่นใจได้ว่าขอให้เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อะไรถูกผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย อย่าไปเกรงใจใคร และในส่วนพรรคประชาธิปัตย์ขอให้มั่นใจว่าเราไม่ทำอะไรก็ตามที่จะไปทำให้ถูกเป็นผิดหรือผิดเป็นถูก และไม่ไปบังคับ อาจจะไปคุกคามเจ้าหน้าที่ เราไม่ทำ ขอให้มั่นใจได้